สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลนำโชคจะมีสีส้ม สีแดง และสีดำ เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข แปด เลข สอง เลข สาม เลข หก และเลข หนึ่ง เมื่อเรานำมาจัดเป็นชุดชุด สาม ตัวได้ สิบ ชุดดังนี้นะคะ แปด สอง สาม แปด สอง หก แปด สอง หนึ่ง สอง สาม หก สอง สาม หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม หก แปด หก หนึ่ง แปด หก หนึ่ง สอง และ หนึ่ง แปด สาม เมื่อจัดเป็นชุดชุด สอง ตัวได้ สิบ ชุดดังนี้ แปด สอง แปด สาม แปด หก แปด หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง หนึ่ง สาม หก สาม หนึ่ง และ หก หนึ่ง สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจาก สอง ตัวท้าย สาม ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ และอายุของคนรักนะคะ คนที่คุณรักมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะ อีกนิดนึงนะคะ เอ่อ สื่อนำโชคของคนวันอาทิตย์นอกจากอายุคนรักแล้ว สอง ตัวท้าย สาม ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคนที่คุณรักก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ เลขเด่นเสริมดวง หนึ่งหกสองสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ คือสื่อนำโชค ถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน หมั่นทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ นอกจากนี้หากคนวันจันทร์บูชาพระราหู เลขล็อตประจำองค์นะคะ เอ่อ หรือเลขซิมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง สี่หนึ่งห้าสองแปด ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้า เลขที่สำนักงานที่คุณทำงานหรือคุณค้าขายอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าคนวันอังคารได้ไปโรงพยาบาล หรือไปธนาคารเลขที่บัตรคิวนะคะ ก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง สองศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคนะคะ มาจากบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่แจ้งมานะคะ สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน หนึ่งหกสามแปดสี่ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ เอ่อ สื่อนำโชคจะมาจากผู้หญิงผมยาวนะคะ ได้เลขจากผู้หญิงนะ ผู้หญิงผมยาวๆ ผมผอมนะคะ ถ้าได้เลขจากเขามาลองเสี่ยงดูนะคะ แต่นิดนึงนะคะ วันนี้คนวันพุธกลางคืนไม่ค่อยเด่นนะคะ เรื่องโชคลาภ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสองห้าแปดเจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคนะคะ มาจาก เอ่อ เลขคนตายค่ะ อายุคนตาย เลขฝาโลง หรือถ้ามีใครเจ็บใครป่วยไม่สบายนะคะ อายุของเขาเลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะ นอกจากนี้หากคนวันพฤหัสช่วงนี้ได้ไปทำบุญนะคะ ได้เสี่ยงซิมซี เลขจากซิมซีก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ เลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส หนึ่งห้า สามศูนย์แปด สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย เพราะช่วงนี้คนวันศุกร์จะฝันแม่นนะคะ นอกจากนี้ สี่ ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคคนวันศุกร์นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งแปดสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถค่ะ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณนะคะ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือมีปัญหาหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชคนะคะ นอกจากนี้ สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงาน ก็เป็นสื่อนำโชคคนวันเสาร์นะคะ เลขเด่นเสริมดวง แปดเจ็ดสองหนึ่งห้า นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันสิ้นปีนะสิ้นปีเก่าไทยนะคะแม่มดหน่องขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา รับโชครับลาภก้อนโตๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ